อ่ะ เนี่ยค่าส่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเอาทิปที่แกเคยให้ฉันอ่ะพันหนึ่งกลับไปด้วย
ฉันไม่มีวันใช้หรอกไอ้เงินเนี่ย ตอนฉันรวยเมื่อไหร่นะฉันจะกลับมาเอาคืนแกแน่ อย่างแก รวยได้ไม่นานหรอกไอ้ฉันจะคอยดูกันแล้วกันว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะอยู่กับแกได้นานสักแค่ไหนกันเชียว
อ้าวน้อยนา
เอ้า นึกว่าใคร ที่แท้ก็แฟนเก่าคุณอีกนะน่ะ
ไม่เจอกันตั้งหลายปี ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่นะไอซ์
และนี่เรียนจบไปฉันก็นึกว่าจะได้ดิบได้ดีเห็นเป็นเน็ตไอดอลทำไมถึงมาทำงานแบบนี้ซะล่ะ
ไอซ์เขาน่ะเก่งเรื่องสร้างภาพแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ
ทำงานแบบนี้แล้วมันยังไง ฉันไม่ได้ขอแกกินซะหน่อย
ประโยคคลาสสิกจริงๆไม่ได้ขอใครกินแต่ก็ไม่มีกินใช่ไหม คุณคิดถูกนะที่เลือกผมอะ ไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องมานั่งเช็ดโต๊ะที่ร้านนี้แน่
และที่มาที่เนี่ยจะมาหาข้าวกิน หรือมาหาอย่างอื่นกินกันแน่
ฉันก็พาที่รักของฉันมาฉลองอะฉันกำลังเปิดสาขาใหม่ พอดีธุรกิจของฉันมันกำลังจะเติบโตอะ
ฉันถามเหรอ ถามแค่ว่าจะกินข้าวหรือเปล่า ตอบซะยาวเชียร์ใครอยากรู้
ถึงจะไม่อยากรู้แต่ฉันอยากบอกแกคงจะอิจฉาฉันละสิ
เออ ปากดีไปเหอะ คนอย่างแกอะฉลาดแค่สมอง ไม่ฉลาดพูด ยังไงก็ไปไม่รอดหรอก
ไอ้ไปทำในครัวไปเดี๋ยวตรงเนี้ยป้าดูเอง
ครับป้า
จะมาทานอาหารเหรอคะเชิญเลือกโต๊ะเลยค่ะ
เราไปที่โต๊ะกันดีกว่า
ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าก็ฝากทิปให้ไอ้นะ
ผมไม่อยากได้เงินจากลูกค้าคนนี้ป้า มันเป็นศัตรูผม มันแย่งแฟนผมไป
ไอ้อย่าเอาอคติเป็นที่ตั้งนะเงินแค่นี้ก็ใช้ซื้อข้าวให้เราอิ่มได้
ผมจะไม่ใช้เงินนี้ครับป้า ผมจะเก็บไว้เตือนใจว่าครั้งหนึ่งผมเคยโดนดูถูกยังไง
อย่าไปสนใจคนอื่นเลยลูกทำตัวเองให้ดีดีกว่า
วันหนึ่งอ่ะ ผมจะไปอยู่ในจุดที่มันยืนให้ได้ แล้วทริปเนี้ยไปตอกหน้ามัน
คนที่ล้มไปแล้วอ่ะก็สามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนกัน คนที่ยิ่งใหญ่ก็ล้มได้เหมือนกัน
แต่ป้าครับ ผมล้มตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะ ผมก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปอยู่จุดนั้นได้ยังไง ถ้าไม่ได้ป้า ป่านนี้ผมคงไปกวาดถนนแล้วครับ
ถึงไอซ์จะเป็นลูกน้องป้าแต่ป้าก็รักไอซ์เหมือนลูกเหมือนหลานนะที่ร้านป้าขายดีแบบเนี้ยก็เพราะได้ไอซ์ช่วยนี่แหละ
ผมก็แค่ใช้ความรู้ที่เรียนมาเท่านั้นเองครับ
ไอซ์ป้าไม่มีลูกหลานที่ไหนมีแต่ไอซ์นี่แหละ ป้าคิดไว้แล้วนะว่าถ้าป้าตายไปอ่ะป้าจะยกร้านนี้ให้ไอซ์ดูแลต่อนะ
จริงเหรอครับป้า มันจะดีเหรอ ผมบริหารร้านไม่เป็นนะครับ
ดีสิเดี๋ยวป้าสอนป้าก็อยากให้ร้านเนี่ยได้ไปต่อนะ
ขอบคุณนะครับป้าที่ให้โอกาสผม ถ้าผมได้รับร้านนี้ต่อ ผมจะดูแลให้ดีเลยครับ
โถเว้ย ทำไมฉันต้องมาทำงานนี้ด้วยวะ ไอ้ไอ้มันยังทำงานที่นี่อยู่หรือเปล่าวะถ้ามันเจอเราในสภาพแบบเนี้ยคงโดนล้อแน่ ขนาดเรายังตกอับได้เลย ไอ้ไอ้คงตกหลุมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดแล้วมั้ง มาส่งหมูที่สั่งไว้ครับ น้อยหน่านี่คุณอยู่ที่นี่เหรอ
ไอ้คะ มาดูซิว่าใครมาส่งของ
ก็นึกว่าแค่ที่แท้ก็แฟนเก่าคุณนี่เอง พ่อนักธุรกิจใหญ่ทำไมตกอับมาส่งหมูแล้วล่ะ
กีดเขาไม่ค่อยฉลาดพูดกับลูกค้าค่ะ เขาไปปากเสียเจอตอเข้า ธุรกิจก็เลยเละไม่เป็นท่า หลายบริษัทก็เลยแบน แถมยังดูแลลูกน้องไม่เป็นด้วย
แหมทำมาเป็นพูดเพราะตัวคุณเองไม่ใช่เหรอที่แนะนำให้ผมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้สุดท้ายก็เจ๊งไม่เป็นท่า
เอ้า ทำไมแกโทษคนอื่นแบบนี้วะ สร้างมันขึ้นมาเองอะแต่พอมันพังก็โทษน้อยหน่าเขา
เออเข้าข้างกันไปเถอะเธอนี่ก็ดีเนาะพอสลัดฉันหลุดก็ไปเกาะตัวใหม่
ฮะ นี่แกหาว่าฉันเป็นหมา และน้อยหน่าเป็นเห็บเหรอ
เอ้านี่ฉันพูดแบบนั้นไปเหรอฉันว่าฉันก็ไม่ได้พูดแบบนั้นนะ
ก็ปากอย่างนี้ไง สุดท้ายก็รักษาอะไรไม่ได้
น้อยหน่า คุณคิดดีแล้วครับที่กลับมาหาผม ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ ธุรกิจกำลังไปได้สวย มีรายได้เข้ามาทุกวัน
แล้วนี่แกเป็นเจ้าของร้านตั้งแต่เมื่อไหร่อย่าบอกนะว่าแกวางแผนฆาตกรรมป้าเจ้าของร้านนะแล้วก็หวังจะยึดสมบัติของตัวเองใช่ไหม
เพอเจอร์นะกิจป้าเป็นคนยกให้ฉันก่อนที่แกจะเสียไปอ่ะ
ฉันว่าแกไปหลอกคนแก่ให้รักมากกว่าแกอย่ามาโกหกหน่อยเลย
เฮ้ย หยุดมโนได้แล้ว เอาเป็นว่าตอนนี้ฉันรวยกว่าแกแล้วกัน และน้อยหน่าก็เลือกฉันด้วย
เอออยากได้ก็เอาไปเถอะแกก็ระวังไว้แล้วกันผู้หญิงที่ทิ้งผู้ชายไปง่ายๆเพื่อจะไปจับผู้ชายที่รวยกว่า แล้วคิดว่าฉันจะอยากได้มันกลับมาอีกหรือไง
แหม ถามฉันหรือยังว่าฉันอยากกลับไปหรือเปล่า ถ้าฉันไม่ดีไม่เด็ดจริงๆอ่ะ ไอ้ก็คงไม่กลับมาขอคืนดีฉันหรอก
แกดูแลน้อยหนาไม่ดีนะเขาถึงกลับมาหาฉันอะ
ที่กลับมาเพราะฉันหมดตูดหรือเปล่าแกดูไม่ออกหรือไง
หยุดพูดได้แล้วกิจทำหน้าที่ของแกไปเถอะ อ่ะ เนี่ยค่าส่ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเอาทิปที่แกเคยให้ฉันอ่ะพันหนึ่งกลับไปด้วย
ฉันไม่มีวันใช้หรอกไอ้เงินเนี่ย รอฉันรวยเมื่อไหร่นะฉันจะกลับมาเอาคืนแกแน่ อย่างแกรวยได้ไม่นานหรอกไอ้ฉันจะคอยดูก็แล้วกันว่าผู้หญิงคนเนี้ยจะอยู่กับแกได้นานสักแค่ไหนกันเชียว
ฉันไม่มีวันทิ้งไอซ์หรอก เพราะไอซ์ดูแลฉันดีกว่าแกแน่นอน ใช่ไหมคะไอซ์ไอซ์จะดูแลน้อยหน่าให้ดีใช่ไหมคะ
ดีสิไอ้ไม่มีวันทิ้งน้อยหน่าแน่นอน
อุตส่าห์เรียกแล้วนะร้านเนี่ยสุดท้ายก็ต้องมาจนได้ ถ้าไอรู้นะว่าเรายังส่งหมูอยู่อ่ะมันคงเยาะเย้ยเราต่อแน่เอาไงต่อเดี๋ยววะ นี่กิจการมันรุ่งเรืองมีลูกน้องซะด้วย น้อยหน่ายังอยู่ที่นี่อีกเหรอ มันก็คบกันนานอยู่นะ สงสัยไอมีงานให้ถลุงอยู่มั้ง เฮ้ย ไอ้น้อยหน่าทำอะไรกับพนักงานอะ แล้วไอจะรู้เรื่องปะเนี่ย
รู้
เฮ้ย ยังไงวะร้านนี้เขาเป็นเจ้าของอีกแล้วเหรอ
ฉันบริหารไม่เป็นน่ะฟังน้อยหนามากเกินไป สุดท้ายก็เจ๊งเลยต้องขายให้คนอื่นน่ะ
แล้วแกเซ้งยายน้อยหนาไปด้วยเหรอ
เออผู้หญิงคนนี้ไปกับร้าน เขากินอะไรเข้าไปวะทำไมถึงมีแต่คนอยากได้
ฉันว่าน่าจะกินเลือดว่ะสู่พวกเราจนหมดตัวแล้วก็ไปสู่คนอื่นต่อผู้หญิงแบบเนี้ยอมตะ
แค่นี่ปากดีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ อย่าไปว่าเขาเลยพวกเราเองแหละที่ชะล่าใจ คิดว่าขึ้นไปสุดได้จะไม่มีทางลงที่ไหนได้มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน
เออมีชีวิตให้ดิ้นรนมันก็ดีแล้ว
เราสองคนนี้ก็เจออะไรมาเหมือนกันนะผัดกันจนผัดกันรวยตอนนี้จนทั้งคู่แล้ว
แต่เรายังไม่ได้รวยทั้งคู่เลยนี่หว่า เรามาร่วมมือกันไหมเผื่อโชคชะตาจะให้เราดิ้นรนไปด้วยกัน
จะดีเหรอวะมันนั่งกินขนมด้วยกันครั้งเดียวอ่ะจนลืมเรื่องที่เราทะเลาะไปด้วยกันเลยเหรอ
ฉันเองก็ได้ยินเรื่องแกผ่านน้อยหนามาอยู่บ้างนะแกเองก็เก่งด้านการสื่อสารฉันเองก็เก่งด้านการบริหาร เราเองก็เก่งกันคนละด้านแหละเนาะ
ก็จริงแหละฉันก็รู้จักแกผ่านน้อยหน่าเหมือนกัน รู้ว่าแกบริหารดีแต่สื่อสารไม่ค่อยเก่งเลยทำให้ลูกน้องหายหมด
เออคิดดูแล้วฉันก็เป็นแบบนั้นจริงอะแหละ เฮ้เงินที่แกปาใส่หน้าฉันคราวนั้นนะเราเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกันดีปะ
ก็น่าสนนะ ลองเอาความสามารถของเราสองคนมารวมกันอาจจะดีก็ได้
ใช่ถ้าเราร่วมมือกันนะเราอาจจะกลับไปจุดสูงสุดอีกครั้งก็ได้นะ
มา มาครับมาดูผักสดๆที่ร้านของเรามีประโยชน์ต่อสุขภาพผักสดแถมพ่อค้าก็โสดด้วยนะครับ บริหารโดยผู้เชี่ยวชาญท่านมั่นใจได้ครับว่าผักที่ท่านซื้อจากร้านเราอ่ะมีสารอาหารที่ครบถ้วน นี่
เฮ้ยไอ้เอากล้องไปที่อื่นดิฉันอายว่ะ
งั้นผมขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
ซื้อผักหน่อยค่ะ
สวัสดีครับเชิญเลือกได้เลยครับ
ซื้อผักไปคราวก่อนน่ะผักของพวกคุณอร่อยมากเลยนะคะ
ยังมีอย่างอื่นที่อร่อยกว่าผักอีกนะครับก็พวกผมนี่แหละ
สวัสดีครับคุณไอซ์ นี่มาขายผักเหรอครับขยันจังเลยนะ
ที่คุณถามแบบเนี้ยคุณจะซื้อหรือเปล่า
ครับผมอยากได้ผักให้ไปส่งที่ร้านอ่ะ
ปอนทำไมสั่งผักจากแผงข้างทางแบบนี้ล่ะทำไมไม่ซื้อในห้าง
ก็มันประหยัดนี่นะ ผักก็ดูสดด้วย อีกอย่างผมก็รู้จักคุณไอซ์คนกันเองน่าจะช่วยกัน
จะไปช่วยคนอื่นเอาตัวเองให้รอดก่อนไหมปอน อีกอย่าง
พ่อค้าสองคนนี้เขาเป็นแฟนเก่าฉันหรือเปล่า
งั้นผมไม่ซื้อละ ไปกันเถอะน้อยหน่า
เขาก็ซิบอะไรกันนะฉันก็อยากรู้นะ
นั่นสิ ไม่อยากให้รู้แต่มากระซิบให้เห็นกระตุ้นต่อมเผือกอะ
เมื่อกี้เราอ่านปากเขาออกนะ เขาบอกว่าผู้ชายสองคนเนี่ยเคยเป็นแฟนเก่าเขามาก่อน
เดี๋ยวนะแฟน ผู้หญิงคนเมื่อกี้เคยเป็นแฟนพวกเธอมาก่อนเหรอ
ใช่แต่ก่อนเราสองคนอ่ะเคยแย่งผู้หญิงคนนี้กันแต่พอพวกเราหมดกันนะเขาก็ดีดตัวออกไปเลย
เอ้า แล้วตอนนี้พวกเธอสองคนก็กลายเป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ
เอออย่าเรียกว่าเพื่อนเลยให้เรียกว่า partner ธุรกิจดีกว่าครับ
แต่ว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้เขาก็สวยจริงๆเนาะถึงว่าผู้ชายพากันแย่ง
ฉันก็อยากมีผู้ชายมาแย่งฉันแบบนั้นบ้างจังเลยอ่ะ
ไม่แย่งได้ไหมล่ะครับเพราะตอนนี้ อีกก็ชอบเพื่อนปีใหม่อยู่
เฮ้ยพูดเลยวะ
ส่วนผมอ่ะขอไม่แย่งปีใหม่กับใครได้ไหมครับ
เดี๋ยว ไม่ปิดประตูอ่ะ
เดี๋ยวแอร์ออกเนาะ
ขอบคุณมากนะครับเฮียที่มาเซ็งร้านต่อผม ไม่งั้นผมแย่แน่
ฉันก็อยากได้ร้านฉันคืนนั่นแหละผู้มีพระคุณของฉันอ่ะอยากให้รักษาร้านนี้เอาไว้
แล้วแฟนของนายไปไหนซะแล้ว
เขาทิ้งผมไปแล้วแหละครับก็ผมไม่เหลืออะไรให้เขาแล้ว
ดีแล้วที่รู้จักผู้หญิงแบบนั้นได้
งั้นผมลาเลยนะครับเฮีย ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะครับ
เอาไว้เจอกันครับ
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วว่าพวกเราทำได้เพราะฉันเก่งไง
เฮ้ยมันเป็นเพราะฉันเปล่าที่เรียกลูกค้าเก่งอ่ะ
ก็เก่งด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเลือกคนไหนดี
แล้วคุณกลับมาที่นี่อีกทำไม
ฉันแค่อยากจะกลับมาหาพวกเธอ เก่งจังเลยนะพวกเธอสองคนน่าชื่นชมจัง
ที่พวกเรามีทุกวันนี้ได้ก็เพราะไม่มีตัวซวยอยู่ด้วยไง
หมายถึงอะไร
ก็ตอนที่พวกเราคบกับเธอก็มีแต่ตกต่ำไม่ให้เรียกตัวซวยแล้วให้เรียกอะไร
นั่นสิและตอนนี้คิดจะกลับมามันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ
ใครบอกว่าให้พวกเธอเลือก ฉันต่างหากที่เป็นคนเลือก
โอ้ยฉันไม่เรียกเธอหรอกอย่าเพราะฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการใคร
นี่อย่าบอกนะว่าพวกแก
โอ้ยฉันล้อเล่นฉันไม่กลับไปคบกับเธออีกหรอกนะเพราะพวกฉันน่ะมีคนที่ดีกว่าเธอแล้ว
ไหนมันจะมีคนไหนที่ดีที่เลิศกว่าฉันเหรอ
มีสิ
ฮะ นี่เธอสองคนมีรสนิยมชอบสาวบ้านๆตั้งแต่เมื่อไหร่
บ้านบ้านอะไร เนี่ยน่ารักจะตายใช่ไหมตัวเอง
ผู้หญิงสองคนนี้สวยกว่าน้อยหนาแน่โดยเฉพาะจิตใจไม่ต้องแต่งสวยให้ดูมีราคาและผู้หญิงสองคนนี้ก็คือผู้หญิงที่เราเลือก
เขาให้ดูคนเวลาที่ลำบากจะได้รู้ว่าใครอยู่ข้างเราแต่เธอไม่ใช่
ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะเชิญกระโดดไปหาที่เกาะใหม่ด้วยครับ
เฮ้ยไอ แกก็ว่าแต่ฉันป่าแกก็ไล่เหมือนกันนะเนี่ย
ป่าฉันเลือกคนว่ะ ไป ออกไปได้แล้วคนจะฉลองกัน
ออกไปไป
เย็นนี้อยากกินอะไรดี